สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกพัฒพยากรณ์ จากช่องพารวยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำ ในเรื่องของการไหว้พระที่ไหนปลดหนี้ในดวง ส่วนใหญ่ที่ไหว้กันและประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะนิยมไปไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่นะครับ ก่อนจะไหว้ยังไงเนี่ยผมขออนุญาตกล่าวถึงเรื่องราวที่มาของพระองค์ท่านก่อนนะครับ ในทุกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีเนี่ยจะมีการจัดถวายเครื่องสักการะนะครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพระคุณของท่านนะครับ ที่ทรงช่วย กอบกู้เอกราชจากพม่าครั้งเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการติดขัดชีวิตเหมือนถูกตกอยู่ในวงล้อมนะครับ แก้ไขปัญหาก็ไม่เจอทางออกสักทีนะครับ เขาก็มักจะไปอ้อนวอน ไปขอพระเจ้าตากสิน ให้ฝ่าวงล้อมฝ่าปัญหาออกไปได้ นี่คือเคสตัวหนึ่งที่ คนส่วนใหญ่มักนิยมไปขอให้พ้นจากปัญหา พ้นจากเรื่องหนี้สินนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ย ยังเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้กลยุทธ์นะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่ากินแล้วทุบหม้อข้าวนะครับ เพื่อให้ทหารเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการสู้รบแบบสู้ขาดใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในด้านการแก้หรือการขอเนี่ยให้ความหมายถึงเรื่องของการที่คนเรียนแล้วติดขัด เรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จมักจะไปขอให้ท่านเนี่ย ช่วยในเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะครับ วิธีการไหว้เนี่ย เขาจะนิยมใช้ดอกกุหลาบแดงนะครับ พร้อมด้วยธูปสิบหกดอกนะครับ จะไปขอก็ได้ จะไปบนบานก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆ เป็นหนี้สินใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใช้การบนบานมากกว่านะครับ เพราะจะได้ผลที่ดีและรวดเร็ว ส่วนอาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับทหาร ตำรวจ วิศวะ หมอผ่าตัด อะไรที่เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องช่างเนี่ย สามารถไปไหว้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในอาชีพสายงานของตัวเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพารวยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ